เงินดิจิทัลล่าสุดกำหนดการรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่คุณต้องรู้เพื่อไม่อดได้เงิน เงินดิจิทัลล่าสุดตอนนี้มีกำหนดการรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทออกเป็นที่เรียบร้อยครับ สำคัญมากสำหรับคนที่ต้องการจะได้เงินดิจิทัลตรงนี้ คุณต้องรู้และดูคลิปนี้ให้จบจะได้รู้กำหนดการทั้งหมดนะครับ มาเริ่มกันในส่วนตรงแรกครับ ก็คือตรงนี้เราจะพูดถึงไทม์ไลน์เงินดิจิทัลวอลเล็ตหรือเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท อัปเดตล่าสุดเลย เริ่มตั้งแต่เดือนมกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ กระทรวงการคลังเนี่ยจะส่งคำถามร่างพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทให้กฤษฎีกาพิจารณา คาดว่าได้คำตอบในมกรานะครับผม แล้วก็เสนอร่างพรบกู้เงินเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณานะครับ นี่คือมกราคม หกเจ็ด ทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามแผนนี้นะครับ แล้วก็นำเข้าสู่พิจารณาในสภาในเดือนมกราคม หกเจ็ด นี้นั่นเอง ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามนี้ก็ในเดือนมีนาคม หกเจ็ด จะมีการนะเดี๋ยวผมจะขยับให้ชัดๆ ในเดือนมีนาคม สองห้าหกเจ็ด เนี่ยจะมีการเปิดลงทะเบียนและยืนยันการใช้สิทธิ์เงินดิจิทัลโดยยึดตามอำเภอของทะเบียนบ้านนะครับ ก็คือในช่วงมีนาจะมีการเปิดลงทะเบียนนะครับ ซึ่งการเปิดลงทะเบียนในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการ สำหรับคนที่ได้สิทธิ์อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดใช้แอปเป๋าตังก็จะเป็นการกดยืนยันสิทธิ์ในแอปเป๋าตังนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแอปอื่นเนี่ย อันนี้อาจจะต้องสมัครลงทะเบียนแอปอื่นที่เป็นแอปใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วอาจจะต้องมีการกดเพื่อรับเงินนั่นเอง แล้วก็เช็คคุณสมบัตินั่นเองครับ อันนี้ก็คือในมีนา หกเจ็ด ต่อมาในเดือนพฤษภาคมนะครับ ถึงมิถุนายนเนี่ย ก็จะเริ่มใช้เงินดิจิทัลครั้งแรก ซึ่ง คุณสามารถเริ่มใช้ได้เลยนะครับ ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ แล้วก็ตุลาถึงพฤศจิกา หกเจ็ด เนี่ย ระยะเวลาสิ้นสุดการใช้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ต้องสแกน ใช้ครั้งแรกภายใน หก เดือนนะครับ โอเค ต่อมาในเมษา สองห้าเจ็ดศูนย์ เนี่ย ระยะเวลาสิ้นสุดการใช้เงินของร้านค้า อันนี้ก็จะเป็นกำหนดการที่มาล่าสุดในช่วงเวลานี้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบนี้ เบื้องต้นเลยนะครับ ให้ทุกอย่างผ่านไปตามมกราก่อน แล้วก็จากนั้นเนี่ย มีนาดูการลงทะเบียนกัน แล้วเดี๋ยวจะมีการอัปเดตเรื่องวิธีการลงทะเบียนทำยังไงให้คุณได้นะครับ และที่เหลือเนี่ยก็คือการใช้สิทธิ์ แต่ยังไม่สรุปแน่ชัดว่าจะใช้ในวันไหนนะครับ แต่คาดการณ์ว่า ก็ตรงนี้เนี่ยก็คือเริ่มพฤษภาคมนะครับ พฤษภามิถุนาเนี่ยก็จะเริ่ม ใช้สิทธิ์ครั้งแรก แล้วก็จะใช้ยาวๆไปนะครับ หก เดือนเลย โอเค ทีนี้เนี่ยถ้าคุณไม่ได้ใช้สแกนภายใน หก เดือนก็จะถูกตัด เงินตรงนี้ออกไปนะครับ อันนี้คือกำหนดการที่นำมาฝากกับทุกท่านในช่วงเวลานี้นะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอัปเดตจะนำมาฝากทุกท่านอย่างแน่นอน สำหรับเงินดิจิทัลเนี่ย ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าตัวคุณจะได้หรือเปล่า ผมมีสรุปเอาไว้ให้แล้ว หลังวิดีโอนี้ไปดูได้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ